เมนูใบกระท่อมวันนี้จะสุดพิเศษแค่ไหนครับเราต้องมารอติดตามกันเลยนะท่านผู้ชมครับจับหำเยี่ยวล้างตูดมาใหม่ๆนี่มาคลุกเคล้าเลยนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะจากนั้นก็เอาใบกระท่อมแหละครับวางไว้เลยครับโอ้โหจากนั้นก็ปิดฝาแล้วครับเอาแป้งตรงนี้มาใส่แล้วครับโอ้โหน่าจะเป็นอันเสร็จแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเบอร์เกอร์ใบกระท่อมมาท่านผู้ชม คลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไป เพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อน ดูแล้วระวังหำแป้งกันด้วยนะฮะ
มันเห็นทรงเห็นสาบนี่แบงเลยว่านะ มีทั้งใหม่กินเถอะลี
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยเอาปลานี่เลย
แนวกินแรงบ่อยากคือแต่กูเบิ่งเลยนี่นะ
นะฮะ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 
ใส่เดี๋ยวนี้
นะฮะนะฮะ
โอ้
เอาหยาอีกแล้ว
ไปกินไป
เงินเชฟแบงค์อยู่บ่ครับอันนี้
ว้ายแม่นอยู่เลยฮะดีฮะดีฮะดี
มากูปล่อยกูดู
ปล่อยลงไปเอา ลงเอ้ยอย่าเห็ด ไม่เพียง
ข่อยได้ใบกระท่อมมาอยู่เงื่อนข่อยนี่ปลูก8กกเดี๋ยวนี้ถือกฎหมายแล้ว
อ๋อจะกกป่านนี้
8กก
แฟนก็คือเก่าตั้งแต่ผิดกฎหมาย จะเขียนเพียง
เบอร์เกอร์ใบกระท่อม
เบอร์เกอร์ใบกระท่อม
เฮ็ดให้ข่อยกินแหน่
โอ้ยได้ มา
เอาละฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห กลับมาอีกแล้วนะครับเชฟแบงค์วันนี้นะครับแหมหลังจากที่ห่างหายไปเนิ่นนานนะครับวันนี้นะครับเชฟแบงค์มาในเมนูเบอร์เกอร์ใบกระท่อมละครับท่านผู้ชมครับโอ้โห มาถึงก็เล่นแป้งก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับเมนูวันนี้นะครับปลดล็อกใบกระท่อมแล้วนะครับโอ้โหต้องลองเอามาทำเป็นเมนูอาหารดูสักเมนูแล้วกันนะครับโอ้โหเอาละครับตอนแรกก็เชฟแบงค์ก็คลนแป้งแล้วครับกวนๆนะครับแป้งผสมกับน้ำเย็นนะครับนี่แหละครับหลังจากนั้นนะครับผมนี่นะครับเอาแป้งแห้งนะครับแยกออกมาอีกอันนึงนะครับขั้นแรกเชฟแบงค์บอกว่าจะทอดใบกระท่อมก่อนละครับผมโอ้เชฟแบงค์วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศละครับโอ้โหดูสิครับยกเตากงเตาแต๊สออกมาที่เขื่อนแล้วครับ จากนั้นก็เอาใบกระท่อมนะครับสดๆนะครับที่เด็ดมาจากหลังบ้านเชฟแบงค์เองนะครับผมโอ้โห เอาละครับชุบแป้งเปียกก่อนละกันนะครับแล้วก็มาชุบแป้งแห้งนะฮะโอ้โห แล้วก็เอาลงไปทอดในกระทะนะครับนี่นะครับน้ำมันเดือดร้อนแล้วก็จุ่มลงไปแบบนี้เลยแล้วครับผมโอ้โห เมนูใบกระท่อมวันนี้จะสุดพิเศษแค่ไหนครับเราต้องมารอติดตามกันเลยนะท่านผู้ชมครับอ๋อหอทอดไปเรื่อยๆนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับอ๋อทำเหี้ยอะไรเนี่ยมาดูกันแล้วครับผมตอนนี้นะครับเชฟแบงก์ก็ยังทอดอยู่แล้วครับผมโอ้โหนี่แหละครับก็ต้องกลับด้านสักหน่อยนึงนะครับพอทอดได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันละครับผมอ๋ออีกแล้วไอสัตว์แล้วครับนี่แหละครับพอสะเด็ดน้ำมันได้ที่แล้วนะครับแล้วก็มาทำหมูนะครับผมเบอร์เกอร์วันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมูนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหน้องๆหนูๆนะครับทำตามได้นะครับเนี่ยเมนูนี้ง่ายๆเลยนะครับ นี่แหละครับแป้งลงไปอีกครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับผมจากนั้นก็คนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับให้ขี้มือหลุดออกมานะครับติดกันกับตัวเนื้อหมูนะครับเพิ่มความนัวเข้าไปนะครับยิ่งมือไม่ต้องล้างนะครับผมจับหำเยี่ยวล้างตูดมาใหม่ๆนี่มาคลุกเคล้าเลยนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะ แหมพอปั้นหมูแบบนี้ได้ที่แล้วนะครับก็วางเรียงๆไว้อย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะครับตามขนาดครับอยากได้ใหญ่ก็ทำใหญ่ๆอยากได้เล็กก็ทำเล็กๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทอดลงไปในน้ำมันที่เพิ่งทอดใบกระท่อมเมื่อกี้เสร็จไปนะครับเราก็เอามาทอดหมูต่อกันเลยครับผมโอ้โหบรรยากาศเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะครับเนี่ย ทอดไปเรื่อยๆแล้วครับพอจนได้ที่นะครับเริ่มสุกเริ่มกรอบแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแล้วครับเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ครับผมแหมเชฟแบงค์นี่กางเกงในตัวเดิมครับเพิ่มเติมในสกปรกครับโอ้โห เอาละครับพอสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วนะครับจากนั้นอะไรต่อครับเชฟครับ โอเคครับจากนั้นก็มาเตรียมเครื่องที่จะทำเบอร์เกอร์แล้วครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องมีแป้งเบอร์เกอร์นะครับวันนี้เชฟแบงค์ทำทั้งหมด3ชิ้นนะครับโอ้โห เอาละครับเชฟแบงค์ก็เอาแป้งนะครับออกมาแล้วก็ทามายองเนสนะครับโอ้โหมายองเนสนะครับวางลงไปแล้วครับนี่นะฮะนี่นะครับต้วยลงไปเลยครับแถวบ้านผมเรียกต้วยนะครับแม่ แล้วก็ต้วยใส่ให้มันครบแล้วครับอยากได้เยอะก็ต้วยเยอะเลยแล้วครับผมนี่แหละครับสีก็จะขาวๆเหมือนน้ำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะฮะจากนั้นก็เอาใบกระท่อมแหละครับวางไว้เลยครับโอ้โหเมนูนี้รับรองยังไม่มีที่ไหนได้ทำแน่นอนครับที่นี่ที่แรกนะครับเนี่ย ใบกระต้มมาซะมาดิใบกระท่อมส่วนมากเขาก็เอามาต้มกินนะฮะวันนี้เชฟแบงก์ก็เอามารังสรรค์เมนูนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะจากนั้นก็ซอสมะเขือเทศนะครับผมใส่เข้าไปเลยครับโอ้โหใส่เยอะจริงๆนะเชฟนะ นี่นะครับเสริมสีสันครับโอ้โหซอสไม่พอครับใส่มะเขือเทศสดด้วยครับโอ้โหวางลงไปเลยฮะท่านผู้ชมครับแหมวางลงไปแบบนี้เลยนะครับผมอ๋อผมก็ไม่ได้พากนานนะครับเนี่ยรู้สึกว่าจะสนุกสนานกับการพากเหลือเกินครับวันนี้จากนั้นก็ปิดฝาแล้วครับเอาแป้งตรงนี้มาใส่แล้วครับโอ้โหน่าจะเป็นอันเสร็จแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเบอร์เกอร์ใบกระท่อมมาท่านผู้ชม
แต่เดี๋ยวก่อนครับเมื่อนี้ผมมีเกมดีๆมาแนะนำคือเก่าครับปึ๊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 บตามนี่เลยครับ เกมงัวนรกครับจากค่ายพีจีครับผมปั่นจาก100 บาทเป็น 10,000 บาท เว็บเกมดีๆจากสโบเบต289ครับผมโบนัสนี่แตกง่ายแจ้งพอนี่แตกกระจายสู่มือเลยว้าวดีดิสมัครตอนนี้นี่รับโบนัสนี่สูงสุดนี่ฮอด 1,000 บาทพูดครับแต่ถ้าเป็นไผเอิ้นหมู่มาเล่นน้ำนี่รับโบนัสไปเลย 10% เนาะครับผมเป็นไผอยากมีเงินใส่ add ไปเลยครับ add ไปสมัคร @SBB289 ครับผมตามนี่ไปเลย เฮ้ยด็อกเตอร์เอิ้นหมอเอาใบอันกระท่อมนะไปไทยแล้ว
ไป
มาหมอนี่มาเนี่ยแปลกๆ
นี่ใช้ฟันนี่
เป็นไดจะว่ามันเข้าท่าอยู่ฮะ
พอกันยังบ่ได้ซีมือกันให้ถ่ายเจ้าเลยซี
ปล่อยว่า
คืออยู่นี่ข่อยว่าเนาะ
เอาแม่ ลองดู
ของข่อยตัวใดนี่
ลองดู
เอามีดมาให้มันอย่างมันกินใบกระท่อมนี่หน่อยมันคังเลย
มันคำใหญ่มันต้องได้ปาดครึ่งซิก่อน
โจ พวกเขากินกันแล้วนี่
เออ
โอ้สี่ปาดสี่กินน้ำกันก่อนก็ได้ใช่กูก็บ่เคยกินนี่
เนาะ
ข่อยขอคำใหญ่ๆเด้อ
เออ
ว้าย
ร่นปากร่นท้องเลยได้ทีเดียว
เจ้าเอาผู้เดียวลงไปไหน
เอา
เพราะหมูเขาก็เป็นสีนั้น
ฮีดได้ไหม
จัดเลยบน
จัดเลยจัดเลย
เออเจ้าจัดเลย ลูกข่อยขอชิมหน่อยๆก่อน
ดู
เอาดู ลองหมุน
บ่ได้ครับ
พี่อะไรทั้งนี้ละเออ
ว้าว
ว้า
กูเก่งไงวะ
เขาละ
อู้พอดีคำกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวมือใหม่ข่อยเอามาให้เจ้าสามก๊ก
เอาสามก๊กเจ้าก็เหลือหาก๊ก มันออกหมากแล้ว
คือคำก็ยังเหมือนเดิมโอ้โห มันก็เบอร์คมมันหลัง
เออผมไม่เสีย
บอกผมแต่ว่ามันแดง โอ้กูใจบุญว่ามือวะอันนี้แล้วแล้ว
ปัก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  อย่าคบมือกูเด้อ มันก็เบอร์คมนี่
เฮ้ยมันบอกคึกป่าวะ กูไก่มันกินน้ำ
ลองมึงอีกคำหนึ่ง
กูต้องกินคำใหญ่ๆดีกว่าวะ
บัวนี่ก็ใหญ่หยัดบุลง
โอ้ ตัวนี้ซุกอยู่ตัวนี้ซุกอยู่ไม่เป็นไร กูสงสารมันก็จ่อยวะ
ตัวเล็กออกก่อนเอาก่อน
เอ้ย บัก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  เอา เพราะว่าเนื้อมันบ่แซ่บปะเด้อเพราะว่าแซ่บใบมันวะ
ไม่หรอก ต้องแซ่บเข้ากันเบิดนี่นะ
บ่คอยสงสารมันจ่อยอยู่เลย ก็แบบกุยหุยหุยอยู่
ซอยแบบซอบี
เทียบกันนะเนาะ
ไอ้ใด ตัว
ในการ
สมคำลำลือและฝีมือนะ
คำลือ
เก่งเนาะ
สุดยอดดีจัง
เรื่องไงยังไง กูเบิดตัวนี้ก่อน ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเขามาเนี่ยเขามาเนี่ย
บอกเขาผ่อนนะบอกเขาผ่อนนะ
ทำการบรรยากาศนี่ก็มาถ่ายอยู่เขื่อนครับเขื่อนอากาศหน่วย ทำการบรรยากาศ
สำหรับมื้อนี้ก็ได้ลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วครับหรือว่าคนอื่นอาจจะชินไปแล้วสำหรับผมกับดรนี่แปลกใหม่จริงๆครับนะครับเห็ดเอาไปกระท่อมนี่ไม่เห็ดเป็นแฮมเบอร์เกอร์สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดหมากหัวใจกดหากดอะไร ก็กระหักรีวิวซิมีเพลงใหม่ๆแล้วก็มีมันเรียกอีกหลายอย่างมากมายสำหรับมื้อนี้ก็ bye bye ได
บ่ต้อ้งสนใจอ้ายดอกเด้อนาง ความสุขของอ้ายอยู่ใน วงเรา